ใจแดงๆจากพี่นงรักนะคะ พี่พวงระยะสวัสดีครับจากยาเส้นนะคะ ดีใจด้วยนะคะน้องนินดีใจด้วยนะคะ น้องเขาก็จะปังเนาะน้องนินจะปังนะคะปังทั้งช่องฟ้าทั้งช่องแดงนะคะ ส่วนมากช่องฟ้าน้องเขาจะปังมากนะ ความน่ารักของน้องๆเนาะน้องๆความน่ารักของน้องๆนะคะแม่โกศลสวัสดีค่ะจากต้นเหลียวนะคะแม่โกศลสวัสดีค่ะจากแสงดาวนะคะ สวัสดีครับกาซ่าจาก พี่เสรีเอยนะคะ เจงกรสวัสดีครับจากยาเส้นนะคะ คุณตุ๊กกี้คุณติ๊กแสงดาวสวัสดีค่ะจากต้นเหลียวนะคะ คุณยาเส้นสวัสดีค่ะจากแสงดาวนะคะสวัสดีคุณวันเพ็ญจาก ยาเส้นนะคะสวัสดีครับคุณโกศลคนบ้านๆจากพี่เสรีนะคะ พี่สามารถสวัสดีค่ะจากต้นเหลียวนะคะ <laughs> นี่ก็แอบสงสัยนะ ถามได้ไหมนะถามหน้าเสือได้ไหมต้นเหลียวกับสามารถ <laughs> แอบสงสัยนะคะแต่ก็ไม่รู้นะไม่รู้นะ กำลังแอบดู <laughs> กำลังแอบดูอยู่นะสามารถฟังพี่กำลังแอบดูเธออยู่นะ จอดอาบน้ำก่อนจ้าขอบคุณค่ะแสงดาวตามสบายนะคะทุกคนมาแล้วก็ตามสบายนะเดี๋ยวจะได้เวลาวีทำงานแล้วนะคะทุกคนตามสบายนะคะวีก็ไม่อยู่ครบชั่วโมงนะคะ แต่ก็เดี๋ยวทำงานวีก็จะลงเนาะ น้องสามารถสวัสดีค่ะจากพี่สุรชัยนะคะสวัสดีคุณเสรีรูปหล่อแล้วก็ทุกท่านมัดรวมนะคะจากพี่โกศลนะคะติ๊กแสงดาวเลิฟๆครับบายครับสวัสดีครับจากยาเส้นนะคะ สุรชัยก็บอกสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีแม่โกศลจากน้ำอ้อยนะคะขอบคุณอิโมจิจาก น้ำอ้อยนะคะสวัสดีครับคุณสามารถชาแนลจากพี่เสรีพี่สุดเอ่ยนะคะ ส่งไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะแม่ปูหลังบ้านกับกาซ่าค่ะอ๋อโอเคโอเค พี่เสมอรู้เรื่องนะพี่เสมอ โอเคยังค่ะพี่เสมอจ้าสวัสดีค่ะยายบุญคนสวยรายวันกอดคอช่วงนี้สุขภาพแม่นมไม่ค่อยโอเค โอเคแล้วแหวนเหมือนเดิมจากแม่นมนะคะ น้องมัตซีก็เข้ามาอีกรอบทักทายนะคะน้องมัตซีจ้ะ น้องมัตซีก็ขึ้นกันหลายคนนะโอ้พี่พวง วีรู้แหละวีรู้แล้วแหละน้องแก้วน่ะที่พี่ส่งให้วีดูนะคะ น้องแก้วน่ะน้องแก้วคนน่ารักนะคะน้องน่ารักเนาะ แต่ว่าถ้าวีไม่เห็นหน้าวีก็จะจำไม่ได้เนาะส่วนมากเราจะทักกันในไลฟ์สดนะคะ น้องแก้วเป็นคนน่ารักนะคะ พี่พวงแก้วสวัสดีจ้าจากปูนะคะเลือด32จากยาเส้นมาอีกบ้านแล้วยาเส้นขอบคุณครับขอบคุณครับผม คุณภาค สวัสดีค่ะ คนไหนคุณภาคเนาะ สวัสดีค่ะปูปูคนน้องคนสวยจากพี่พวงนะคะ อย่าเรียกจะกินข้าว <laughs> อันไหนกินข้าวไม่เรียกแล้วติดคอนะจะบอกให้ปูปูนะ ปูปูสวัสดีครับจากยาเส้นนะ วันนั้นมือลั่นไปส่งขนมให้เพื่อนๆไปบล็อกแต่ไม่เป็นไร ปลดแล้วจ้าจากสุรชัยนะคะใช่พี่ชอบมือลั่นนะเพราะพี่ปลดไม่เป็นนะพอลั่นแล้วปลดไม่เป็นนะ เมื่อคืนยายบุญก็มือลั่นนะวีก็เข้าไปช่วยไม่ได้นะยายบุญวีทำไม่เป็นเนาะ ทำมาช่วงมือลั่นวีทำไม่เป็นนะคะว่าต้องไปแก้ไขยังไงเนาะ ก็เลยไม่ได้แก้นะคะยายบุญอาจจะเผลอหลับมือไปแตะโดนนะ สวัสดีครับน้องมัดซีสีสยามจากพี่เสรีเอยนะคะขอบคุณต้นหลิวนะคะขอบคุณน้องยงนะคะอยู่ยาวนานเลยนะ สวัสดีจ้าน้องนี้จากพี่พวงระยานะคะส่งจุ๊บให้หนึ่งทีนะคะหัวใจผูกโบด้วยนะ แล้วก็กุหลาบหนึ่งดอกนะคะหัวใจวิ่งวิ่งสองดวงนะขอบคุณต้นหลิวนะคะสู้ๆมากอดๆจากพี่น้องรักนะคะสวัสดีจ้าแม่ปูปูทั้งสองบ้านเลยสุรชัยนะคะ ขอบคุณอ่ะดอกกุหลาบ จากน้องตุ๊กกี้จากน้องต้นหลิวนะคะขอบคุณพ่อพรนะคะ ปลาสามตัวจากน้องตุ๊กกี้นะคะขอบคุณเด็กกระบี่ครับจากปูปูนะคะ สวัสดีครับคุณโยงจากพี่เสรีนะคะน้องตุ๊กกี้สวัสดีจ้าจากปูปูนะคะกอดๆจากพี่น้องรักนะคะแม่ปูส่งให้แล้วนะคะจากอาซ่านะคะ ยาเส้นก็กอดกอดมาอ้าวบ้านนี้บ้านนี้บ้านจริงยาเส้นใช่ไหมครับบ้านนี้บ้านจริงใช่ไหม บ้านภาคสองอ๋อภาคสอง ภาคสอง อ๋อพี่ไม่ได้ใส่โอ้พี่ไม่ได้ใส่ประแจให้ยาเส้นเหรออ๋อขออภัยนะคะขออภัยนะ โอ้ยเล็งอยู่ตั้งนานนะว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะ นึกว่ามาสองบ้านนะคะใส่ประแจให้แล้วนะยาเส้นนะ ตามสบายนะคะไปหาเพื่อนเนาะ ถ้าเราไปหาเพื่อนไม่ทันเนาะเราก็เข้าไปแตะไว้นะคะแตะไว้แล้วก็เวลานั้น มันจะขึ้นในนั่นแล้วเนาะว่า เราไปดู